เมย์จำเป็นเป็นยังไงบ้างเข้ามาถึงเรา
ไม่จำเป็น คือถ้าในเรื่องของการแสดงก็คือมีคนด่าเยอะ เพราะว่าคนเกลียดแล้วหนึ่งค่ะ ก็ถือว่าหายเหนื่อยเนาะ เพราะว่าถ้าเล่นแล้วคนด่าก็คือบรรลุแล้วสำหรับตัวละครกิ่งแก้วค่ะ
เออ
อืม
กับของเราเล่นเป็นตัวร้าย
ร้ายค่ะเป็นตัวปั่นเนาะในเรื่องก็มีความสาระในเรื่องแบบ เออ <chuckles> เราใช้คำว่าสาระแนได้ปะ
อ่ะ <laughs>
เออเป็นตัวปั่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
พอมีการเกิดดราม่าเกิดขึ้นมีการคุยกันบ้างไหมคะสำหรับในทีมงานหรือว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
คือก็มีไลน์กรุ๊ปที่อัปเดตกันนะคะ แล้วก็จริงๆเราก็ตั้งแต่การทำงานเรานักแสดงก็มีการพูดคุยกันบ้างถึงบทอะไรอย่างนี้บ้างอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอกระแสออกมาก็มีพูดคุยเป็นปกติเนาะ เพราะทุกคนก็แบบตั้งใจทำงานกันก็ อืม
แต่อย่างช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามันค่อนข้างดราม่าหนักเรื่องทั้งโดนข่มขืนเรื่องทั้งทำร้ายอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าสังคมไทยมันไม่เกิดขึ้นอย่างนี้แล้วทางผู้จัดหรือผู้กำกับเขาได้ว่าบอกยังไงบ้าง
จริงๆไม่ได้คุยกับทางผู้จัดหรือผู้กำกับค่ะ วันนี้ที่มาตอบก็ในฐานะแบบนักแสดงด้วย แล้วก็เป็นคนที่ดูด้วย ดูผลงานตัวเองในเรื่องนี้ตอนออนด้วยอะค่ะ แล้วก็มองว่ามันมีทั้งกระแสที่แบบอ่ะชื่นชมนักแสดงในในทางการแสดง แล้วก็ในเรื่องของทางภาพหรือว่าความเป็นจริง ความรุนแรงอะไรอย่างนี้ คือทุกกระแสเราเราสำหรับตัวมายนะ ก็คือโอเคหมด คือมันได้เห็นอีกมุมนึงของคนดูว่าแบบโอเคเขาใส่ใจมากขึ้น แล้วต่อไปวงการละครมันน่าจะแบบมีอะไรที่ที่นำพาหรือเป็นสิ่งที่แบบให้คนเห็นมันในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยๆกันดู
อืม
มายว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
แต่อย่างบางคนเขาบอกว่าบทบทบทประพันธ์ไอ้บทเนื้อละครอ่ะมันเหมือนมันถอยหลังไปอีกยี่สิบปีเหมือนละครยุคยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้
เรารู้สึกไงเราเป็นหนึ่งในนักแสดง
ถ้าถามในในด้านของคนในในด้านของเราที่เป็นนักแสดงก็แบบ คือเราก็อ่านบทมาก่อนอยู่แล้ว เราก็รู้แต่เราอ่ะมีหน้าที่แค่ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครกับบทบาทที่ได้รับออกไปเท่านั้น อืมแล้ว
แสดงว่าตอนนั้นที่เราอ่านบทเราก็เอ๊ะ เอะใจแล้วว่าว่ามันจะต้องเกิดดราม่าขึ้น
มัน ใน part ของเราก็คือมีความแบบ ก็สงสัยตรงไหนหรือว่าเออทำไมตัวละครเราถึงทำอย่างนี้อย่างนี้ เราก็ถามอะไรเป็นเรื่องปกติของการทำงาน
อ่าอ่าอ่า
แต่สุดท้ายก็คือ ก็ต้องเป็นองค์รวมของทีมของละครนะคะ ที่เขาก็แบบคงอยากได้ mood and tone ไหน อันนี้เราก็ไม่สามารถไปก้าวก่ายเขาได้ คือเราก็รับผิดชอบแค่ในส่วนของเรา
อ่าเราได้เข้าไปดูในที่เขาติดแฮชแท็กให้เราไหม
อืม ก็ดูนะ
มัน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 ดูแล้วมันนอยมั้ยหรือว่าคนยิ่งดูยิ่งจับผิด
ก็ไม่นะคะ มายมองว่าแบบมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่คนดูเหมือนแบบมามาจอยกับละครทุกเรื่อง ก็อยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ เหมือนถ้าอันไหนมันมันไม่ถูกมันไม่ควรหรือมันน่าจะดีกว่านี้หรือเป็นไปในทางที่ดีกว่านี้ ก็ช่วยๆกันติได้ มันจะได้แบบพัฒนากันต่อไปอะค่ะ
อืมพี่น้องได้ให้กำลังใจพวกเรามาเพราะมันเหลืออีกสามตอนมันจะจบแล้วนี่
เราต้องให้กำลังใจทุกคน <chuckles> ก็ให้กำลังใจกันนะคะ
เออ
แบบคือใน part การทำงานคือทุกคนก็ตั้งใจแหละ แต่อาจจะมีข้อที่แบบ เออ เขาเรียกหละหลวมหรือว่าแบบไม่ได้นึกถึงไปนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นความไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้แบบ ให้โอกาสแหละเพราะว่าทุกคนก็ตั้งใจทำงาน
เพราะอย่างบางคนบอกว่ามันหนาวเน่า
มันก็ เอาจริงๆมันก็บ่นมันก็เออมันมันมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว อืม แล้วอย่างบอกมันฉากตอนนางเอกโดนข่มขืนอย่างเงี้ยหลายคนก็รับไม่ได้ตรงเนี้ยผู้กำกับได้แจ้งมาตั้งแต่ตอนที่เราอ่านบทที่เห็นมาเขารู้สึกยังไง
คือใน part นั้นน่ะหลักๆมันเป็นตัวส่วนของพระนางส่วนเราที่แบบอยู่อยู่ใน
อ่าอ่าใช่
part ของเราที่เป็นตัวปั่นอะ ถ้าตอนเล่นเราก็มี อีอาร์เอะใจติงบ้างแต่ก็พูดคุยกันแล้วอ่ะเข้าใจได้ว่าแบบ
ติ๊ง
มันจะเป็นไปยังไงอะไรอย่างงี้ก็ทำหน้าที่ของเราไปในส่วนที่แบบโอเคถ่ายทอดในสิ่งที่ คุยกันแล้วว่าอยากได้แบบไหนหรือเป็นไปแบบไหนอะค่ะ
คือเขามีเหตุผลมาให้เรา
ก็มีทุกทุกอย่างเขาก็แบบ เขาก็ตั้งใจทำงานค่ะเอาจริงๆโอ้ทุกคนก็อยากให้ผลงานมันออกมาดี
รู้สึกไงบ้างเหลือสามตอนสุดท้ายคนก็จะเริ่มตั้งตาดูพร้อมจับผิดไปในตัวด้วย
ก็เหมือนมันก็เหมือนเป็นสีสันหนึ่งละกันเนาะก็คืออันไหนที่มัน มันยังไม่โอเคอะไรเงี้ยก็ติชมมันกันมาได้เพราะจริงๆ feedback อะไรเราตัวนักแสดงอ่ะเราก็ตามอ่านแล้วก็เราก็ แบบเอามาพูดคุยกัน
อ่า
อืม
แต่เรตติ้งมันก็ขึ้นเนอะตั้งแต่มีดราม่า
ก็คือ จริงๆมันก็ดีตั้งแต่ต้นนะคะ <laughs> แต่ว่าเออพอมีดราม่าก็ ก็ จะยิ้มรับถึงเรตติ้งที่มากับดราม่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็โอเคถ้าเกิดคนดูอินกับเราแล้วก็ช่วยกันติช่วยกันแบบให้มันปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้นเราก็โอเคค่ะ อืม
อ่ะฝากเพราะว่าเราตายไปแล้วใช่ไหม
ตายไปแล้วแต่ก็ยังได้เห็นแวบๆอยู่ก็ week สุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะจบแล้วยังไงก็ฝากติดตาม กันต่อไปให้กำลังใจทุกคนกันเยอะๆค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
พูดถึงละครหน่อยค่ะอ๋อถ่ายจบไปสักพักแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเมียจำเป็นใช่ไหมคะหรือว่าไม่ใช่
อ๋อ
เรื่องนี้
<laughs> เรื่องนี้เรื่องนี้ถ่ายถ่ายจบไปสักพักใหญ่แล้วค่ะ
เบิร์ดสกา อืม
ย้อนกลับไปตอนนั้นถ่ายกับพี่เขาเป็นยังไงบ้าง
พี่เหมใช่ไหมคะจริงๆถ่ายกับพี่เหมคือสนุกเพราะว่าส่วนตัวรู้จักกันอยู่แล้วค่ะการทำงานมันก็เลยราบรื่นแล้วก็สนุกกับการทำงานค่ะ
เห็นว่าเล่นเป็นแบบพระเอกนางเอกพอดีด้วยกันครั้งแรกด้วยร่วมงานกันด้วยกันครั้งแรกด้วย
อืม
เป็นเป็นคู่กันครั้งที่สองค่ะแต่ว่าละครก่อนหน้านี้ยังยังยังไม่ได้ on air ก็เลยแบบค่อนข้างจะเข้าเขาเรียกว่าอะไรเข้าเข้าคู่กันได้ดีค่ะทำงานได้ดี
อืมบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้น
ตอนนั้นสนุกเพราะทุกคนก็แบบเป็นกันเองแล้วก็ทีมงานก็น่ารักทุกคนค่ะก็แอบช็อกเนาะหลังจากนั้น
อืม อืม
เหมือนเหมือนการที่ละครเรื่องนี้จะได้กลับมาฉายก็เป็นเหมือนการรรำลึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายของพี่เหมอะค่ะแล้วก็เบื้องหลังคือมันค่อนข้างจะยากแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยกันนะคะอยากให้อยากให้ติดตามเพราะทุกคนก็ทุ่มเทแล้วก็เหมือนเป็นเรื่องสุดท้ายของเขาอะจะได้เห็นการแสดงความทุ่มเทของเขาด้วยค่ะ
อยากให้มายเล่าฟังว่ามันยากกันยังไงบ้างเรื่องนี้
ด้วย location ก็คือต่างจังหวัดตลอดความร้อนเนาะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับทุ่งนา มีควายมีอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นสิ่งใหม่ที่ยังไม่เคยทำในละครที่แบบที่เราเล่นที่ผ่านมาด้วยทั้งการทำงานแล้วก็ด้วยความใหม่ของหลายๆอย่างมันก็ลำบากนิดนึงค่ะ
อืม
ต้องทำอะไรบ้างอะคะที่เหมือนเรา
ไถนาค่ะพี่เรื่องนี้ก็คือ
ที่ต้องผจญภัยกับพี่เขาอะ
ใช่ก็คือพี่เหมก็ต้องไถนาหนูก็ต้องไปไถนากับควายจริงๆที่ไม่ใช่เครื่องเครื่องรถไถ อืมมันก็เป็นอะไรที่แบบชีวิตนี้ยังไม่เคยทำค่ะค่อนข้างจะทุลักทุเลมากตอนตอนถ่าย
พี่เขาช่วย support เรายังไงเรายังไงบ้างในกอง
ทุกอย่างนะเพราะแบบพอรู้จักกันเขาก็เหมือนแบบพี่ชายคนหนึ่งเหมือนแบบถ้าเรามีปัญหาอะไรก็จะแบบช่วยหรือเครียดเครียดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบรับฟังค่ะ
อืม
ครับ เหมือนเรื่อง พี่เขาแบบเสียชีวิตไปสองปีแล้วมีความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับได้ติดต่อทางครอบครัวอะไรเขาบ้างไหมครับ
ไม่ถ้าทางครอบครัวไม่ได้ติดต่อค่ะเพราะจริงๆคือสนิทกับตัวพี่เหมเองซะมากกว่า
แต่พอผลงานมาเราก็มีความคิดถึงไหมแล้ว
นึกถึงตลอดนะเพราะแบบบางอย่างเราก็เห็นแบบภาพเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังนึกถึงเขาแบบตลอดแบบเขาจากไปโดยที่เราก็แบบไม่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้เนาะ
อืม
อย่างอย่างตอนนี้ละครมันจะใกล้ on แล้วเรามีการบอกพี่เขาไหมว่าเออในสุดมันก็ได้มีเวลาได้เลิก on แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็คือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราก็ รอคอยที่จะได้ชมอะค่ะ
ก็มีการบอกบอกกล่าวเขาไปบ้าง
ก็ ก็มีนึกถึงเออแบบเห็นภาพเห็นแบบ teaser เห็นอะไรอย่างงี้ก็แบบเออนึกถึงเขาตลอดอะไรเงี้ยเพราะทำงานร่วมกันมาแบบเรื่องนั้นก็ถ่ายแบบเกือบเกือบปีเลยอะค่ะ
อืม
ก็ถือว่าโชคดีใช่ไหมครับเพราะละครเรื่องนี้ก็คือถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยอะไรตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็เสร็จไปก่อนค่ะ
อืม ถ้าย้อนกลับไปพี่เขาเคยมาหาเราไหม
อุ้ย ไม่มีไม่มี
เออ
ถือว่าหนูโชคดีเนาะเป็นคนสุดท้ายที่ได้ร่วมงานด้วยกัน
แต่จริงๆเราก็อยากให้เขาถ้าเลือกได้เนาะก็อยากให้เขาแบบสร้างผลงานต่อไปเพราะเขาก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีความสามารถค่ะแล้วก็ตั้งใจทำงาน
อืมให้ฝากถึงละครเรื่องนี้เรากับพี่เหมเป็นละครเรื่องสุดท้ายของพี่เหมเขาด้วย
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของพี่เหมก็ฝากด้วยประมาณปลายเดือนมีนานะคะจะได้ดูกันฝากด้วยค่ะ